ใส่มาม่า นมข้น
Taolsd24
ก็สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้อยู่กับช่องของ Taolsd24 ก็คือว่าง่ายๆว่าออกข้างนอกมื้อนี้สิใส่ผ้าปิดปาก เสียงสิบ่ได้ค่อยชัดปานใดก็ขอโทษทุกคนเนาะ มื้อนี้แม่นสิพามาเบิ่งเซเว่นว่าเซเว่นอยู่ประเทศไทยนี่มันมีสินค้าใดที่น่าสนใจแด่ ดังที่เราเคยได้ยินกันอยู่บ้านแหละ เพราะว่าคนอยู่ไทยสิรู้จักดีว่ามีสินค้าหยังที่น่าสนใจ โอเค ทุกคน มื้อนี้สิบ่เว้าหลาย ก็คือเว้าง่ายๆว่าสิพามาเบิ่งเซเว่น ก็คือสิพาเข้าเซเว่นเลยเนาะ โอเค
อันดับแรกเข้าไปนี่ก่อนเนาะทุกคน ต้องวัดอุณหภูมิแล้วก็กดเจลล้างมือก่อนเข้าร้าน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด-19 และโซนที่กำลังเห็นอยู่นี้เป็นโซนประเภทสมุนไพรต่างๆเนาะ เกี่ยวกับบำรุงสุขภาพหยังต่างๆแหละ และถัดมาก็จะเป็นโซนพวกไอติม พวกกะแล็ม พวกกะแล็มบ้านเฮานี่แหละ นี่ก็จะมีน้ำแข็งใส แล้วก็พวกยาสระผมทุกยี่ห้อเลยเนาะ สะดวกสบาย เข้าเซเว่นตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเลือกซื้อได้ มีทิชชู่ แล้วก็เกิบแตะใส่ซิวๆ โซนนี้จะเป็นโซนยาสีฟันเนาะ ประเภทยาสีฟันทุกยี่ห้อเลย ดอกบัวโค คอลเกต ทางบนก็จะเป็นแป้ง แล้วก็ถัดไปก็สิเป็นประเภทโฟมล้างหน้า เป็นโฟมล้างหน้า แล้วก็มีดโกนหนวด แล้วก็ทุกอย่างเยอะหลายอยู่เนาะ ก็บ่รู้จักชื่อมันนะ โฟมล้างหน้ามันสิมีทุกยี่ห้อเลยเนาะ แทบจะทุกยี่ห้อโฟมล้างหน้า มาโซนนี้ก็จะเป็นประเภทแพมเพิร์ส น่าจะเป็นแพมเพิร์สของเด็กน้อย แล้วก็พวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า อยู่โซนนี้เนาะ พวกแฟบ พวกน้ำยาล้างห้องน้ำ โซนนี้มีหลาย ทุกอย่างครบครัน อาหารหมา อาหารแมวมีหมดเลยนะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เพจทุกยี่ห้อเลย โซนนี้จะเป็นพวกนมแพ็ค พวกนมแพ็คแบบซื้อเป็นนมแพ็ค อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่ ข้อยก็ว่าบ่ถูกเนาะ มันมีหลายอย่างทีนี้ พวกที่อยากได้เป็นนมแพ็ค นี่ มาโซนนี้จะเป็นเครื่องใช้กิฟต์ช็อป เครื่องใช้ย่อยอิหยังต่างๆเนาะ ประเภทกล่องโฟม ธูปเทียน แม่นอยู่ทางนี้หมด และนี่ น้ำมันพืช พวกผงปรุงรส พวกเฮ็ดอาหารเนาะ ทางนี้เป็นโซนแบบว่าซื้อเครื่องอันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวกล่อง เวลาเราหิวตอนดึกตอนดื่นก็สามารถมาซื้อได้เนาะ ประเภทข้าวกล่อง นี่เป็นโซนขนมเคี้ยวกรุบกรับ ข้อยก็บ่รู้จักชื่อมัน บ่ฮู้ว่าขนมอิหยัง ก็คือให้ทุกคนอ่านตามนั้นเลยเนาะ มันจะเป็นพวกคล้ายๆ ทางเทิงมันจะเป็นพวกเม็ดทานตะวันอิหยังสักอย่าง อันนี้ก็เป็นขนมเขามักกินกันเนาะ อยู่พี้เขามักกินกันขนม แล้วก็เนี้ยของแท้เลยทางนี้ มันจะเป็นโซน อันนี้เป็นนม นมทุกยี่ห้อเลยนมนี่เนาะ ข้อยมักกินนี่จะเป็นดัชมิล ข้อยกินเป็นประจำดัชมิล พวกนมเปรี้ยว นี่ อันนี้เป็นพวกเล่ พวกมันฝรั่ง ขนมประเภทนี้ก็แซ่บคือกัน และต่อไปก็สิเป็นพวกน้ำเปล่า พวกชาโออิชิ น้ำผลไม้ พวกน้ำดื่มวิตามินซี วอเตอร์ อิหยังเต็มอยู่ทางนี้หมด นี่ ประเภทชาโออิชิ เย็นๆ ทางนี้ สะดวกสบายเนาะ อยู่เซเว่น มันมีอยู่บ้านเฮานี่ดีขนาดนั้น เพราะว่ามันมีแทบทุกอย่าง แล้วก็เขาบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะ นี่ เฮาก็เลาะไปเรื่อยๆ เบิ่ง ประเภทข้าวสารเนาะ ข้าวสารอาหารแห้ง พวกน้ำซอสปรุงรสต่างๆ มันอยู่โซนนี้ โซนนี้หมดนะ พวกซอสแทบจะมีทุกอย่างเลย พวกซอสปรุงรส ถือว่าดีนะเซเว่นนี่ ข้อยก็มักเซเว่น อยากให้มีอยู่บ้านเฮาอยู่ นี่ประเภทขนมช็อกโกแลต ขนมอิหยังแหละ บ่รู้จักชื่อมัน แต่ก็ซื้อกินบ่อยอยู่ นี่ อันนี้เป็นโซนมาม่าเนาะ อันนี้ประเภทมาม่า มาม่าแบบเป็นถุง นี่พวกนมข้น พวกนมข้นเอาไว้กินกับขนมปัง แล้วก็สิเป็นพวกโอวัลติน พวกกาแฟเนาะ โซนนี้ มีหลายอย่าง และนี่เป็นพวกมาม่ากึ่งสำเร็จรูป มาโซนนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มวิตามินซี พวกซีวิต พวกหยังบำรุงสุขภาพเนาะ โซนนี้ หลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกอม พวกขนมลูกอมต่างๆ แล้วก็พวกขนมอิหยังบ่รู้จักชื่อมันก็คือสิตามนี้เนาะทุกคน นี่ก็บ่รู้จัก แล้วก็โซนนี้จะเป็นพวกขนมปังเวลาหิว ตอนดึกข้อยมักกินโซนนี้ <laughs> มีพวกผลไม้นำ ขนมปัง มีหลายอย่างนะ ขนมปังตัวนี้ ไปกินกับนม นี่พวก หยัง เอลเล่ พวก ป๊อกกี้ พวกขนมกินกรุบกริบ นี่ไฮไลท์สำคัญ โซนนี้ผู้หญิงมักแน่นอนเนาะ ผู้หญิงมักโซนนี้เป็นโซนบิวตี้ พวกเครื่องสำอางมีทุกอย่างเลย นี่โซนนี้เป็นโซนบิวตี้ของผู้หญิงโดยเฉพาะเลย ผู้หญิงมาเห็นนี่มักโซนนี้เป็นพิเศษเลย พวกเครื่องแป้ง พวกครีม พวกพร พวกสำลีปะปีนะโซนนี้ สบู่ พวกสบู่ต่างๆ พวกครีมทาผิว พวกวาสลีน แม่นอยู่โซนนี้หมดเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องใช้ พวกหูฟัง พวกสายชาร์จ นี่เต็มอยู่ทางนี้หมด อุปกรณ์ไอที ถือว่าดีนะเซเว่นเนาะ เป็นแบบว่า สะดวกสบาย เว้าง่ายๆ เพราะว่ามันตลอด 24 ชั่วโมงเลยเด้ เฮาสามารถ เข้าได้โดยตลอด 24 ชั่วโมง หากช่วงนี้แบบว่ามันมาตรการโควิด มันก็ต้องใส่ผ้าปิดปาก ใส่ ผ้าปิดปาก หรือว่า ตรวจวัดอุณหภูมิอย่างคักแน่แล้วก่อนเข้าเซเว่น เขาบ่ได้ให้เข้าแบบว่าซี้ซั้วบ่ได้ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างสิเข้มข้นในเรื่อง มาตรการของโควิด-19
ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืม Subscribe ให้แด่เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ซื้อสองอย่าง เป็นมาม่ากึ่งสำเร็จรูป แล้วก็น้ำดื่มคอลลาเจนผสมวิตามินซี 200 ขอบใจทุกคน ขอจบส่ำนี้